สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เรื่องราวการทำนายทายทักดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 2 ของปีพุทธศักราช 2568 แล้วนะคะ เข้าสู่เดือน 2 แล้วเผลอแป๊บเดียวนะคะ ใครไม่เริ่มทำอะไรเดี๋ยวจะช้าเกินไปนะคะ มาเช็คดวงกับราศีรับทรัพย์ในช่วงของเดือน 2 2 เด้งกันดีกว่านะคะ ว่าในปีนักเขาเรียกปีราศีของคุณสิไม่ใช่ปีนักษัตรนะคะ ในปีราศีของคุณนั้นมีเกณฑ์พบเจอเรื่องราวอะไร และเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือน 2 ซุปเปอร์เด้ง 2 เด้งแบบนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราร้อยเรียงไปตั้งแต่ราศีมังกรไปจนสิ้นสุดราศีธนูกันเลยนะคะ แล้วก็แยกคลิปให้เรียบร้อยรวมถึงการทำนายทายทักนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้นำดวงของใครมาผูกสัมพันธ์แล้วมาตั้งดวง ดังนั้นมีโอกาสที่จะสมพงษ์สัมพันธ์และฟังเพื่อเป็นแนวทาง สิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่ก็ฟังไว้เพื่อป้องกันตัวเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ดวงการงานภาพรวมนะ แล้วก็มาการงานค่ะ การเงินนะ ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ และเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของคุณด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เข้าสู่ในช่วงของเดือนที่2ซุปเปอร์เด้งนะคะ ของปีพุทธศักราช 2568 กันแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์หรือคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีสิงห์ฟังไปพร้อมๆกันได้ค่ะ กับเรื่องราวดวงรายเดือน เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะ และก็เป็นการพยากรณ์ในเชิงองค์รวมนะเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากัน แต่อยากจะบอกว่าราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้นะคะ อ่อนไหวไปตามเดือน2จริงๆค่ะ เขาเรียกว่าราศีสิงห์นะ แสดงความเป็นผู้นำ แสดงความเป็นผู้ใหญ่ แสดงความรับผิดชอบ แสดงความเสียสละซะเหลือเกิน รับจบทุกเรื่องไปหมดนะคะ ใครมีปัญหาอะไรคุณรับจบ ใครกำลังต้องการเคลียร์งานอะไร คุณเข้าไปช่วยเพื่อรับจบในเรื่องงานนั้นๆ เพราะบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ บางทีมันก็เกินที่เราจะแบกรับในการช่วยเหลือคนอื่นไว้ไหว แต่เราปฏิเสธคนไม่เป็นค่ะ มันก็เลยจะทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเดือนนี้มันดูยุ่งยุ่งวุ่นวายจังเลย เรื่องนั้นเรื่องนี้เปล่าเลย เรื่องของเราแก่นแท้ของเราจริงๆ มันอาจจะมีไม่มาก แล้วก็เป็นเรื่องที่เรารับมือได้แล้วก็ไม่น่าปวดหัวเท่าเรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะไม่รับจบเรื่องของใครนะคะปล่อยให้แต่ละคนเขาแก้ปัญหาไปเอง เราทำในจุดของเราให้ดีที่สุดกันไปก่อนนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการแข่งขันคุณทำได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการแข่งค้าขายการ present การออกร้านการทำธุรกิจส่วนตัวหรือการทำงานในภาคส่วนของภาครัฐ คุณก็อยู่ในเส้นทางของคุณที่คุณสามารถ control ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้คุณมีแนวโน้มที่อยากจะคิดเพื่อจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะไปสอบหรือมองหางานใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเราพัฒนาเงินเดือนแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องมากกว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อๆแค่นั้นเองแต่อย่าเพิ่ง เบื่อไปค่ะมันเพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่เดือน2เองนะคะเอาเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะเป็นช่วงที่จริงๆแล้วอ่ะชาวราศีสิงห์มีความสนุกนะสนุกสนานอยู่พอสมควรถ้าเราไม่ไปแบกรับเรื่องของคนอื่นนะคะเป็นระยะเวลาที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะพบความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบๆตัวของคุณนะคะเด่นที่สุดคือช่วงนี้แม่คนอายุน้อยกว่าทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ทั้งเรื่องงานนะคะรวมถึงความรักด้วยนะคะหรืออยู่ในสถานะของญาติผู้น้องนะคะลูกๆหลานๆนะหรือผู้จ้างบริวารนะคะลูกจ้างไม่ใช่ผู้จ้างอะนะคะหากเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือมีอาวุโสกว่าก็จะมีเส้นแบ่งของความเกรงใจหรือมีเส้นแบ่งที่คุณบางครั้งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจดังนั้นอาจจะ โชคดีหรือทำงานกับคนอายุน้อยกว่าน่าจะราบรื่นมากกว่านะคะ ทีนี้เราไปดูในภาพรวมของดวงการงานกันก่อนดีกว่านะคะดวงการงานของคุณนะคะจะเข้าอยู่ในตำแหน่งที่ เขาเรียกว่ามีจุดอิ่มตัวนะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและบางทีก็ลาออกจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเพื่อพบเจองานที่ดีกว่านะคะหรือเลือกที่จะสอบงานข้าราชการนะย้ายจากตรงนี้ออกไปเพื่อไปทำงานที่ใหม่ในก็ยังเป็นงานของภาครัฐก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยนะคะที่ต้องถามว่า ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆคุณมักจะมีความรู้สึกว่ายังพบเจอเหตุการณ์ที่ไม่จีรังยั่งยืนสักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมั่นคงคุณจึงมองหา บ้านใหม่มองหาที่ทำงานใหม่มองหาทำเลค้าขายใหม่เรื่องงานอยากเปลี่ยนไปหลายๆอย่างบางคนก็เบื่องานประจำลาออกมาเป็นนายตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นอาจจะเป็นแผนในเดือนนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นอย่างจริงๆจังๆในเดือนนี้อยากจะแนะนำว่าให้คุณรอบคอบให้ดีๆก่อนนะคะทีนี้ถ้าถามว่าในภาพรวมนะคะในเกณฑ์ของดวงการงานนะ อย่าไปค้ำประกันให้ใครในช่วงของเดือนนี้อย่าไปแบกรับปัญหาอย่าไปเป็นหน้าเสืออย่าไปเป็นคนกลางอย่าเป็นผู้ออกตัวแทนหรือรับผิดแทนใครเพราะผลนั้นจะพาคุณเข้าสู่ การขึ้นโรงขึ้นศาลหรือความรับผิดชอบการสูญเสียทรัพย์ของตัวเองหรือแม้กระทั่งการสูญเสียอิสรภาพดังนั้นนะคะแนะนำว่าช่วงนี้อย่าไปยุ่งเรื่องของคนที่ ทำผิดนะหรืออย่าไปแบกรับอย่าไปค้ำให้ใครก็แล้วกันไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียใจในภายหลังนะคะอันนี้แอบเตือนเอาไว้นะคะทีนี้ในเรื่องของอาชีพหรือลักษณะที่โดดเด่นของคุณเนี่ยนะคะที่โดดเด่นมากๆเลยนะจะบอกเป็นลักษณะงานจะไม่ได้บอกว่าเจาะจงเป็นอาชีพนะใครที่เข้าเกณฑ์ลักษณะนี้จะเป็นจังหวะดีของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน2นี้คือคนที่ทำงานเขาเรียกว่าทำงานประจำทำงานเป็นรูทีนทำงานอยู่ในกรอบในตารางในความเป๊ะๆนะมาเช้าออกเย็นนะคะคืออยู่กับที่เลยค่ะไม่ต้องติดต่อเจรจานะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย คนที่ทำลักษณะนี้จะทำให้คุณมองหาช่องทางใหม่ๆในด้านโลกออนไลน์อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพใหม่ๆหรือคุณจะมองหาอาชีพที่สามารถผูกสัมพันธ์กับการออนไลน์โดยที่คุณไม่ต้องออกไปทำข้างนอกนะบางทีคนที่ทำตรงนี้ก็จะมีความกว้างนะบางคนก็จะลงคอร์สเรียนออนไลน์นะมันก็จะส่งผลให้คนที่ชอบสอนออนไลน์มีรายได้มากขึ้นคุณสอนออนไลน์หรือเปล่าถ้าคุณสอนออนไลน์คุณจะมีเกณฑ์ลูกค้ามากขึ้นคุณ present ออนไลน์คุณมีช่องทางการสร้างเงินนะคะจะมากจะน้อยทางออนไลน์คุณจะพบเจอความสำเร็จมากขึ้นคุณเป็นคนนักโพสต์นักเขียนเป็น influ รับรีวิวสินค้าเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นนักเขียนนวนิยายนะคะคุณสามารถที่จะอยู่กับงานประจำคุณได้เลยนะอันเนี้ยงานประจำก็ยัง fix คุณเอาไว้คุณไปไหนไม่ได้แต่โลกออนไลน์ไม่ได้ปิดกั้นคุณอันนี้ละค่ะดังนั้นคนที่เป็นราศีสิงห์จะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาชีพที่โดดเด่นคืออาชีพที่ทำกับออนไลน์ใครทำอาชีพเกี่ยวกับออนไลน์บ้างคะสอนการเกษตรสอนเพาะปลูกค่ะขยายพันธุ์ต้นไม้โชว์นะคะระบายสีให้ดูนะคะทำกล่องอะไรก็ตาม คนทำออนไลน์จะเด่นเป็นพิเศษทีนี้ดูซิว่าคุณทำอยู่หรือเปล่าถ้าคุณทำอยู่มีเกณฑ์สำเร็จในเดือนนี้ค่ะอีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งค่ะคือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางวัฒนธรรมนั่นหมายถึงถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านนี้คุณเป็นไกด์ทัวร์นะคะคุณเป็นล่ามนะคะหรือคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแปลภาษานะหรือการสอนภาษาออนไลน์คืออะไรก็ตามที่เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมการรำดนตรีไทยรำศาสตร์และศิลป์อะไรก็ตามนะเก่งภาษาอะไรก็ตาม เอาเป็นว่าสายวัฒนธรรมสายฟ้อนนะคะสายศิลปะนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะบางคนก็บอกว่าสถาปัตย์ได้ไหมได้บางคนบอกหนูเป็นสายเขียนลายเซ็น ออกแบบลายเซ็นได้ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์หรือคุณหนูชอบเขียนเรื่องของการออกแบบลายโลโก้ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์และผูกสัมพันธ์กับวัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามนะ เชิญชวนการใช้ภาษาจะดีมากๆค่ะ อีกลักษณะงานหนึ่งคืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย การค้าขายนะคะ ที่เกี่ยวกับพวกริบบิ้นโบ เขาเรียกว่า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเปิดสำนักงานใหม่ อุปกรณ์ที่เขาเช่าหรือซื้อ เพื่อที่จะไปตกแต่งบ้านเรือน เขาเรียกอุปกรณ์ตกแต่ง โบริบบิ้น ผ้าสายตกแต่ง เพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์ตกแต่งขายดีไม่พอ ก็จะรวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดสถานที่ การออกแบบ การตกแต่งสถานที่ คนรับเหมา ในการสร้างพล็อตงานต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ไปได้ด้วย พร้อมถึงคนที่ค้าขายสินค้าเหล่านี้ด้วยนะคะ ร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะ ร้านเกี่ยวกับเรื่องของศึกษาภัณฑ์ก็จะไปในทิศทางที่ดี อุปกรณ์ตกแต่ง อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ร้านแถวแนวเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะ งานแต่งงานสำเพ็งนะที่ขายอุปกรณ์ จัดงานบุญจัดงานเปิดอะไรนะ birthday party นะคะ บางคนเดี๋ยวนี้คลอดลูกต้องไปมีลูกโป่งอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับการอุปกรณ์ตกแต่งตามงาน festival งานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ รวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งงานขาวดำด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ขายเกี่ยวกับพวกนี้จีปาถะพวกนี้รวมถึงคนรับเหมาในการจัดสถานที่ก็จะพลอยฟ้าพลอยฝนโดดเด่นไปด้วย ดังนั้นนี่คือกลุ่มลักษณะงานจะสังเกตนะคะ งานบางทีก็มาจากโลกออนไลน์ present แล้วคุณจะได้งานเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายไปทำงาน ดังนั้นบอกเอาไว้ได้เลยว่าโลกออนไลน์เวียนเข้ามาในช่วงของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ อยากทำอะไรทำอยาก present อยากจะปรุงอาหารโชว์อยากอะไร หาจุดที่เราชอบและทำในสิ่งที่เราชอบ โลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ปิดกั้นคุณแน่นอน มีแต่คุณจะเข้าไปหามันหรือเปล่า แต่คนที่ทำอาชีพอื่นก็มีความโดดเด่นนะคะ ก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันไป เพียงแต่ว่าในคลิปนี้เท่านั้นที่อยากจะบอกว่าเฮ้ยลักษณะ3ลักษณะใหญ่ๆเนี่ยมันโดดเด่นจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อในด้านเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้มีจุดขยับขยายค่ะ มีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวของออนไลน์นี่แหละค่ะ อาจจะต้องซื้อ เน็ตเพิ่มใช้เพิ่มนะคะ จะมีเกณฑ์การเงินนะคะ ใช้จ่ายเกี่ยวกับโลกออนไลน์ การเงินเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมก็มีนะคะ ซ่อมมือถือหรือซื้อมือถือใหม่ ซื้ออุปกรณ์ใหม่นะ เครื่องปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ การเงินก็จะเสียไปกับการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการไปสอบตามสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการสอบชิงทุนต่างๆนะคะ หรือการสมัครสอบหรือสมัครเรียนใดๆก็ตามนี่ก็คือรายจ่ายที่เกิดขึ้น รายจ่ายที่เกิดกับการเกี่ยวกับการลองเรียนรู้นะคะ อยากไปเป็นกุ๊กก็ไปลองเรียนสักคอร์สหนึ่งนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ การที่เราอยากซื้อของอุปกรณ์เข้าครัวเข้าบ้านอ่ะก็จะมีรายจ่ายตรงนี้นะคะแต่ก็เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักหรอกค่ะบางทีมันก็จะมีเดี๋ยวนี้มันก็ซื้อราคาได้ไม่แพงอะนะคะเอาเป็นว่าคุณก็ต้องมีรายจ่ายที่ยิบย่อยเกี่ยวกับตัวของคุณนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับอาชีพของคุณนะคะ ถูกบ้างแพงบ้างเกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะและทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ทำให้คุณล้มละลายหรอกค่ะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำเพื่อตัวเราความชอบตอบสนองความต้องการเท่านั้นเองนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภก็มีเกณฑ์ได้นะแต่อาจจะต้องให้คนอายุน้อยกว่าเนี่ยหยิบหรือจับเรื่องของลอตเตอรี่ให้แต่ก็อย่างที่บอกค่ะเราพึ่งดวงเขาเนาะมันก็ต้องผูกสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนด้วยก็หวังว่าคุณจะเจอคนที่ใช่แล้วหยิบลอตเตอรี่ให้คุณอย่างน้อยรางวัล4รางวัล5ก็ยังดีถูกไหมคะรางวัล2 3ก็ยังดีนะคะทีนี้ เรามาดูในภาพรวมของ ดวงการงานไปแล้วนะคะดวงการเงินนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันบ้างนะคะดวงความรักของคุณต้องบอกแบบนี้นะคะความรักของคุณนะคะคนโสดยังรู้สึกว่าฉันมีความสุขกับชีวิตโสดเหลือเกินนะคะบางทีพอมีคนเข้ามาเยอะๆเอ้ยเป็นโสดดีกว่าสบายใจกว่าเยอะเลยนะคนโสดพอมีความรักก็หวงแหนนะคะหวงแหนอยากอยู่กับเขาเรียกว่าไม่อยากรักแล้วนะคะเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่โอเคยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่สำหรับคุณนะความรักก็เลยยังไม่โดดเด่นคนโสดมีความสุขกับความโสดความอิสระเสรีแล้วก็ชีวิตที่มีความเป็น private ส่วนตัวสูงก็เป็นความสุขของคุณแล้วคนที่เข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นมิตรภาพที่ดีแต่ยังไม่ใช่คนที่คุณถูกใจคุณก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวแบบโสดๆไปก่อนนะคะส่วนคนคู่รักค่ะคู่รักมีเกณฑ์นะคะคู่รักกับคู่แต่งงานเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์หรือการมีน้องมีบุตรนะดังนั้นใครที่ยังไม่พร้อมต้องระมัดระวังเรื่องของการตั้งครรภ์เอาไว้มากๆนะคุณจะมีข่าวเกณฑ์ข่าวดีตรงนี้นะคะส่วนคู่รักใดที่รอคอยเหลือเกินนะเมื่อไหร่ลูกจะมาได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์ค่ะทีนี้ พอเรามารู้แบบนี้แล้วนะคะก็คนที่งอนกันอยู่เคืองกันอยู่นะก็กลับมาปองดองกันเหมือนเดิมนะความรักก็จะกลับมาราบรื่นอีกครั้งนะคะความคิดความอ่านไปในทิศทางเดียวกันนะคู่รักคู่แต่งงานมีเกณฑ์พอคุยกันรู้เรื่องมีเกณฑ์คุยกันดีก็อาจจะไปถึงในเรื่องราวของ การลงทุนทำอะไรเรื่องร่วมกันเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคู่รักก็คือความขัดแย้งแตกหักเพราะว่ามันมีจังหวะดวงดาวที่เข้ามาแทรกก็คือบุคคลที่3เนาะดังนั้นต้องระมัดระวังพวกคนบ่าวช่างยุนะ หรือว่าคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะ อาจจะกลับมาพูดคุยทำให้เราทั้งคู่ไม่พึงพอใจ และก่อให้เกิดความไม่เข้าใจระแวงกันได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ นี่คือดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะ ถ้าอยากจะเตือนอยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบกระเพาะช่องท้องนะคะ หรือคนที่เป็นผู้หญิงประจำเดือนอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งอาการปวดท้องมากกว่าปกติในช่วงของการมีรอบเดือนนะคะ และ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ มีโรคกระเพาะกำเริบส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับกระเพาะนะพุงท้องเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ส่วนตัวเลขที่เป็นตัวเลขแห่งความสุข เป็นตัวเลขที่เรามักจะเจอบ่อยๆจังเลยนะ มันทำไมจะต้องมองเห็นบ่อยๆ เงยไปก็ต้องเจอนะคะ ตัวเลขของคุณที่เห็นเด่นชัดที่สุดในช่วงวันนี้นะคะ น่าจะมีพลังงานของเลข 6 ค่ะ มีพลังงานของเลข 9 และมีพลังงานของเลข 1 ค่ะ นี่คือตัวเลขที่หันไปทางไหนเจอบ่อยจังเลย เอ๊ะ มันผูกสัมพันธ์กับเราอย่างไร คุณก็ต้องไป พิสูจน์กันนะคะ วันนี้ เรียบร้อยแล้วกับชาวราศีสิงห์ ฟังไว้พอเป็นแนวทางค่ะ สิ่งดีๆก็ใช่ ก็ฟังไว้ อะไรที่เหมือนเป็นการเตือน อ๋อโอเค ฟังผ่านๆได้ แต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือการพยากรณ์แบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ วันนี้ลาไปก่อนฝากผู้ใจดีทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ รู้สึกได้ไอเดีย รู้สึกได้แนวทาง หรือรู้สึกว่าได้ข้อคิดสักนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ แชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะ มีใจให้ซึ่งกันและกันได้รับความใจดีตอบกลับมาร้อยเท่าพันทวีคูณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ราศีสิงห์สวัสดีค่ะ